เอาละครับก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้มาอยู่กับผมอาตานะวันนี้ก็จะมาสอนคอมโบผลแสงกับดาบสไปกิ้งไทเดนนะครับแล้วแล้วก็มาสายฟ้านะครับนะนะแล้วก็ปืนที่จะใช้ก็จะเป็นปืนรีเฟไล Refined Slingshot อะไรสักอย่างเลยนะครับแล้วก็จะมีสามคอมโบนะครับสองคอมโบแรกก็จะเป็นปืนปืนนี้แล้วกันอ่ะเรียกว่าหนังกระติกอูโซบแล้วกันสองคอมโบแรกแล้วก็อีกคอมโบนึงก็จะเป็นของคาบูชานะอ่ะก็คอมโบที่ผมจะมาสอนก็จะเป็นคอมโบ one shot หมดเลยนะ ซึ่ง damage มันคือแบบ แรงมากนะครับเดี๋ยวผมจะ ไม่เชื่อมาคีเลยแล้วกันนะโอเคเพราะ damage เป็น damage ที่แบบ แรงจริงอ่ะเดี๋ยวผมไปเดี๋ยวผมไปเปลี่ยนฝั่งมารีมาเล่นด้วยเออ นั่นแหละก็ช่วงนี้ก็น่าจะลงคลิปช้าหน่อยนะครับเพราะว่ามันไปเรียนกลับมาก็เหลือเวลาไม่กี่ชั่วโมงก็เล่นเกมส่วนใหญ่ก็เล่นเกมนอนอ่ะเออช่วงนี้ก็น่าจะลงแบบติดติดกันเลยนะเพราะว่า เออมันมันว่างเงี้ยโอเคก็เดี๋ยวไปดูคอมโบกันเลยนะครับไปไปเดี๋ยวไปดูคอมโบกันเลยไปโอเคครับเดี๋ยวไปดูคอมโบกันเลยนะครับก็ คอมโบเดี๋ยวผมจะไม่เคลือบไม่เคลือบไม่คีแล้วกันนะเดี๋ยวปิดเลยนะคือถ้าเคลือบไม่คีมัน damage จะแรงไปนะอ่ะใส่แค่แว่นพอนะแล้วก็ buff นะครับผม สามจุดแปด นะครับส่วนศัตรูอยู่ที่ เจ็ดจุดหนึ่ง นะครับก็คือรหัสผมนะครับผมรหัสผมมันยังไม่ได้ทำแสงตื่นเลยประเด็นนะเออ มาเดี๋ยวไปดูคอมโบแรกกันเลยนะครับมา ประมาณนี้เลยนะครับสำหรับคอมโบแรกนะคือแบบเป็นคอมโบที่ damage แรงมากนะครับคือเอาจริงนะไอระหว่าง skill V ลงมากด V ใช่ไหมกด V แล้วก็ Z X อะคือคนดูไม่ต้องกด Z ก็ได้นะครับเก็บ Z ไว้กดระหว่างตรงนี้เนี่ยเอาจริงมันเก็บ Z ไว้กดระหว่างตรงนี้ได้นะตรงให้ดูระหว่างที่เรากด skill C ใช่ไหม แล้วก็กด Z ลงไปอันนี้ก็ได้นะครับแล้วแต่ว่าเราจะกดตรงไหนนะหรือจะกดจังหวะที่โดนนี้ก็ได้แต่ถ้าเราไม่กด Z จังหวะนั้นมันก็จะลด skill ไปแล้วก็โอกาสคอมโบติดเยอะนะก็แล้วแต่ว่าจะเอาไปใช้ไงแล้วกันนะโอเคประมาณนี้สำหรับคอมโบแรกนะครับเดี๋ยวไปดูคอมโบที่สองเลยครับ โอเคครับเดี๋ยวเรามาดูคอมโบที่สองเลยนะครับก็จะแตกต่างจาก คอมโบแรกนิดนึงนะไม่เยอะมากมามานี่มา ประมาณนี้เลยนะครับ อันนี้ขนาดไม่ได้แค่มาคีและ buff ต่างกันนะเออ แล้วก็จะบอกก่อนนะครับ ว่าปืนนี้นะ มันเป็นปืนที่แบบถ้าเราโดนแล้วมันจะหนีไม่ได้เอเองเองลองกด สมมติเองลอง F หนีนะแล้วเอ้ยมันไม่ เองลองกดซิลหนีนะอ่ะ อ่ะเดี๋ยวลองไอไอไอมาร์กกดหนีนะอ่ะหนีเลย เห็นไหมถ้าเราหนีมันก็จะดึงกลับมานะครับ มันก็ถือว่าต่อ combo ได้แล้วกันนะเป็น combo ที่แบบ เยี่ยมมาก ก็ประมาณนี้สำหรับ combo ที่สองนะครับโอเคเดี๋ยวไปดู combo ที่สามกันเลยครับไปโอเคครับเดี๋ยวไปดู combo ที่สามกันเลยครับ ก็ combo นี้ก็จะเออไม่ได้ใช้ซิล Z กับ X ของหมัดนะครับ ไม่ได้ใช้นะ หรือมันมันจะเปิดจาก C เลย หรือว่าถ้าแบบใครที่มีจังหวะที่เราไป โดน Z แล้วก็ C ก็ได้นะเออก็ combo นี้เอาว่าหลักๆคือนะจะกด C อ่ะเป็นหลักอ่ะเออนั่นแหละแล้วผมก็จะขอแค่บาคีนะ combo นี้โอเค มา
นี่ได้เปิดที่หรือเปล่า
อ่าประมาณนี้เลยนะครับ ก็จะเป็นเออตายนะครับ ตายนั่นแหละแต่ไม่ได้กดซิล Z กับ X นั้นแล้วก็อันนี้อันนี้เปิดอาคีนะคุณดู ถ้าไม่เปิดมันถ้าไม่เปิดมันจะไม่ตายสลับบับน้อยนั่นแหละก็ประมาณนี้นะครับ ก็อันนี้คือเปิดอาคีนะ มัน combo ที่สามมันก็จะเล่นยากนิดนึงแหละ แล้วก็โอกาสหลุดผมให้มากกว่า combo สอง combo ที่สามมานะโอเคก็ประมาณนี้สำหรับเอ่อการสอน combo ซึ่งตอน พี วี จริงนะคือผมเป็นคนที่ค่อนข้างลนนะครับ อาจจะไม่ได้ใส่ combo ที่สอนให้เห็นนะแต่ก็ใส่นิดนึงแหละแต่อาจจะไม่ค่อยได้เห็นชัดนะเพราะแบบผลแสงนั้นมันเป็นแบบผลที่มีสี่ skill อะและปกติไอ้ผลที่ผมสอนมาก็จะเป็นสาม skill มันจะจำง่ายแต่อันนี้คือผมแบบกดแล้วเออแล้วไม่รู้จะกดตรงไหนตอนนะเออคือมัน skill เยอะเกินอะก็ต้องใครที่เล่นผลแสงก็เล่นไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวก็ชินเองแหละเออประมาณนี้แล้วกันสำหรับ combo ที่สอนนะครับ ถ้าชอบฝากกดไลค์กดติดตามนะครับ แล้วก็ฝากช่องทางการติดตามด้วยนะครับ ตรงนี้ตรงฝั่งซ้ายเลยนะครับนะ โอเคก็เจอกันคลิปหน้านะครับ ถ้าชอบฝาก กดไลค์ให้ด้วยนะครับคลิปหน้าอยากทำอะไรคอมเมนต์มานะก็คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปไม่สั้นแหละก็ถือว่ายาวนะครับ ก็เจอกันคลิปพรุ่งนี้นะครับบ๊ายบาย
I know I'm not perfect แต่ฉันนั้นชัดเจนแน่นอนอยู่กับบูเลเห็นเธอบอกอยากฟังเพลงรักโอเคเพลงนี้ฉันจัดไปให้เธอรู้ไรไหมเธอ yeah ใจที่เคยแข็งมันละลายเมื่อได้เจอ